สวัสดีค่ะ ภัคจิราการ์เด้นค่ะ น้อยหน่าเองค่ะนะคะ วันนี้น้อยหน่านะคะ ก็มีนะคะ บุษราคัมมิ้นนะคะ มาอวดเพื่อนๆอีกแล้วค่ะนะคะ เมื่อเพื่อนๆได้บุษราคัมมิ้นแบบนี้มานะคะ เนาะก็ให้เพื่อนๆนี่ค่ะ แกะนะคะ แกะทำการแกะเขาก่อนนะ เมื่อได้ไปแล้วนะคะ ให้ทำการแกะ นะ เทปที่ซีลนะคะ แบบนี้นะเพื่อนๆ แกะออกก่อนนะคะ นะคะ ก็ค่อยๆแกะเขานะ เมื่อแกะฝาออกนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องค่อยๆแกะนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ บุษราคัมมิ้นค่ะนะคะ ต้นนี้น้องเขาก็อยู่ที่10 ใบนะคะเพื่อนๆนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเพื่อนๆได้ไปแล้วเนาะนะคะ แกะกระดาษซีลออกนะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ ตัด นี่ค่ะ ค่อยๆแกะแบบนี้นะคะ เมื่อได้ไปแล้วนะ แกะแบบนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะนะคะ อยู่ในกระถาง3 นิ้วนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ บุษราคัมมิ้นเนาะที่อยู่ในมือน้อยหน่านี้นะคะ ก็นะคะสอบถามเข้ามาได้ค่ะนะคะ ตามเบอร์โทรที่น้อยหน่าให้ไว้นะคะ แบบนี้เลยนะ แล้วเราก็จะเอากระดาษอันนี้นะคะออก นะคะ ออกแบบนี้นะเพื่อนๆนะคะ แกะออกแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเพื่อนๆได้ไปแกะออกแบบนี้เลยนะคะ แล้วนะคะทำยังไงต่อ นี่ค่ะ แก้วน้ำนะคะ ที่เราดื่มเนาะที่เราไปซื้อน้ำหวานนะคะ ชาเย็นกาแฟอะไรก็แล้วแต่นะ แก้วเขานะคะ ค่อนข้างหนานะ นี่แบบนี้นะคะ ใส่ไปแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ อย่าทิ้งนะ ตอนนี้เก็บได้เก็บนะคะ แก้วพลาสติกแล้วเราก็ครอบฝาไว้แบบนี้เลยค่ะ นี่ ครอบไว้แบบนี้เลยนะคะแล้วเนาะเราก็มาคอยดูนะคะคอยสังเกตเขานะว่านะคะ น้ำแห้งหรือยังถ้าน้ำแห้งนะถ้าดินในแก้วมีความเฮ้ยดูแล้วมันแห้งนะคะเราก็ค่อยๆนะคะหยอดน้ำลงไปเนาะค่อยๆตักน้ำหยอดลงไปในแก้วนะคะแล้วก็ปิดฝาตั้งไว้ในที่ร่มนะคะตั้งไว้ในที่ร่มนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ค่ะ สวยไหมล่ะคะ นี่ถ้าใครสนใจเนาะนะคะ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะบุษราคัมมิ้นค่ะ ราคาโคตรคุ้มเลย <laughs> ราคาคุ้มมากค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ น้องก็เป็นฟอร์มกอแบบนี้แล้วนะคะอยู่ในกระถาง3นิ้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นะคะ บุษราคัมมิ้นเดี๋ยวน้อยหน่าเปิดฝาให้ดู นะคะนี่ค่ะ ชอบต้นไหนแคปนะคะแล้วก็ส่งมาให้ดูได้เลยเนาะว่าชอบต้นเนี้ยนี่นานะคะราคาจับต้องได้ค่ะเพื่อนๆเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ นี่ค่ะนะคะ นี่ค่ะ สวยบาดตาบาดใจไหมล่ะคะบุษราคัมมิ้นค่ะ นี่นะคะ พอเราแกะเสร็จแล้วใส่แก้วน้ำไว้แบบนี้แล้วนะคะ มันก็จะมีช่องระบายอากาศตรงนี้เนาะ นะคะมีช่องระบายอากาศตรงนี้นะคะเพื่อนๆเราก็คอยดูเขานะคะว่า น้ำแห้งไหมถ้าน้ำแห้งเราก็เปิดฝาแล้วก็รดน้ำได้เลยนะคะรดน้ำได้ นะคะแล้วก็ เราก็จะได้ดูด้วยว่า รากเนี่ยค่ะนะคะมัน รากเขาอะค่ะนะคะ โผล่ออกมาหรือยังทะลุกระถางหรือยังพร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยังนะคะแต่นะคะอยู่ในแบบนี้เนาะก็อยู่ได้สัก2เดือนนะคะอีก2เดือนนะคะก็เปลี่ยนได้นะคะนี่ค่ะ ถ้าใครชื่นชอบนะคะหรืออยากนะคะ รับน้องไปเลี้ยงนะคะก็เบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะคะ ช่วงนี้น้อยหน่าก็จัดโปรโมชั่นนะคะ12 12ต้อนรับเดือนธันวานะคะหรือใครนะใกล้จะสิ้นปีแล้วหรือใครนะคะจะซื้อนะคะแล้วเอาไปมอบเป็นของขวัญเพราะว่าบุษราคัมนะคะก็เป็นนะคะเสน่ห์จันทร์เนาะเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะคะเป็นต้นไม้ที่มีเสน่ห์เป็นต้นไม้ที่เป็นสิริมงคลนะคะเพื่อนๆอันเนี้ยซื้อเป็นของฝากของฝันเป็น ของขวัญนะคะให้ผู้ใหญ่นะคะให้เพื่อนสนิทหรือคนที่นะคะเรารู้จักนับถือรักและนับถือเนาะนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้านายนะคะก็สามารถที่จะซื้อนะคะเสน่ห์จันทร์บุษราคัมมิ้นเนี่ยไปฝากนะคะหรือไปเป็นของขวัญปีใหม่ได้นะคะก็นะคะวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมารับฟังภัคจิราการ์เด้นค่ะสวัสดีค่ะ